ครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่2นะครับ WakeUpThailand ครับคุณผู้ชมครับเรายังมีสินค้า
เดี๋ยวนะฮะ อันนี้ไม่ได้ขายนะฮะภาพอาจารย์ชัชชาติไม่ได้ขายนะ
ไม่ได้ขายครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นมัสคอตตั้งมา
มาสคอตเมื่อวานไงเราใช้
อันนี้น้องๆทำ
เพราะจริงๆเมื่อวานเราตั้งกันบนโต๊ะเนี่ยถ้าท่านสังเกตดูดีๆเนี่ยเราเรียงคะแนนกันอยู่นะ
เหรอ
ครับ
มีสลับที่ด้วยถ้าท่านได้เห็นใช่เราจะเรียงสลับไปสลับมาใช่
อ๋อค่อยๆเรียง ใครที่ขึ้นที่หนึ่งเราสลับกันไป
ฮะ
อ๋อแล้วใครก็สลับไปสลับมาที่สองที่สาม
ใช่ไหม
ก็เป็นงานคราฟต์เรา
นะครับ
กราฟิกเรามีแต่เราไม่ใช้ฮะ
เราไม่ใช้เราใช้การครับ
เราตั้งใจตัดนี่แหละ
นะ
ครับคุณผู้ชมครับเรายังมีสินค้ามากมายให้เลือกนะฮะ 021148114 นะครับให้คุณผู้ชม ได้เลือกสรรนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่รับประทานได้กินได้อร่อย
นะ
นะหรือว่าจะเป็นใช้อุปโภคบริโภคอะไรก็ว่าไป
จัดมา
สบู่ยาสีฟัน
นะฮะตั้งแต่หมูกรอบนะครับยันไปถึงน้ำปลาร้านะแซมลืมช็อกโกบอลเฮเซลนัทของเรารวมไปถึงกาแฟนะครับคั่วบดและหรือกาแฟ
นะฮะ ฮะ ฮะ
3 in 1 เราก็มีครบแล้วเราก็เริ่มผลิตสินค้าที่เขาเรียกว่า เข้าไปมีส่วนในชีวิตคุณมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ใช่ไหมตอนนี้ไปอยู่ในครัวแล้วนะ apart from ทำกับข้าวเนี่ยมีน้ำยาล้างจานแถมมาด้วยคือเราจะเริ่มมีของที่จะเข้าไปแทรกซึมในชีวิต
ใช่ใช่ ได้ใช้อย่างพี่ชู
ใช้แล้วใช้เห็ดดมละยังไม่ได้ใช้
คุณเรื่อย
ไม่
เพราะว่าเดี๋ยวรอขวดที่บ้านแต่ว่าตั้งเตรียมจะซื้อแล้วเพราะว่ามันเอาไปผสมน้ำนะฮะ
เห็น
ๆ
เอาผสมน้ำ5 ส่วนมันเข้มข้นมากเพราะนั้นมันใช้ได้นาน
ใช่ใช่ ครับครับ
ใช้ได้นานอยู่นะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือสำหรับผมเนี่ยเป็น a must เลยเพราะว่ามันสามารถใช้กับอุปกรณ์ข้าวของของลูกของทารกได้นะฮะไม่มีสารตกค้างแล้วก็ได้รับก็เรียกว่า มาตรฐานนะครับมาตรฐาน
ครับ
Eco จาก
อีโค
EU
ครับซึ่งโอเคนะฮะกลับมานะคุณผู้ชมครับกลับมาที่ข่าวของอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์กันต่อนะครับที่หลังจากได้รับชัยชนะเลือกตั้งแล้วเมื่อวานนี้ก็ประกาศออกมานะครับว่าท่านแรกรู้สึกที่โทรหาอาจารย์ชัชชาติน่าจะเป็นคุณสุชัชวีใช่ไหมฮะเป็นคุณสุชัชวีที่โทรหาแล้วก็เป็นคุณวิโรจน์
นะฮะ ใช่
ครับ
แล้วก็ล่าสุดมี
คุณอัศวิน
คุณอัศวินเหรอคุณสกลทีใช่ไหมคุณสกลทีด้วย
ไม่คุณสกลทีนี้ที่หลังเลยมั้ง
ทีหลังด้วย
คุณสกลทีไม่ได้โทรไหม
ไม่ได้โทรผมคิดว่าออกมาออกข่าวมาเฉยๆแต่ว่าดึกมากแล้วล่ะ
อ๋อ
จำได้ว่าคือรอคนเขาถามแล้วว่าสกลทีอยู่ไหนเมื่อไหร่จะแสดงความยินดีนั่นแหละ
ครับ ครับ
ก็แปลว่าคนอื่นเขาทำไปหมดแล้ว
ครับเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงอาจารย์ชัชชาติกันก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาเล่าข่าวในส่วนนี้กันต่อฮะ
ต้องบอกว่ามัน เราไม่ได้รู้สึกแบบ เหมือนไม่ใช่ชัยชนะนะ ผมว่านี่ไม่ใช่ชัยชนะมันเป็นเหมือนกับเป็นคำสั่ง ของประชาชน ที่เราต้องปฏิบัติตาม ก็เมื่อกี้ได้คุยกับท่านวิโรจน์กับท่านดร.สุชวีแล้วทั้งสองท่านบอกว่ายินดีที่จะทำงานร่วมกันกับสกผมว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเลยครับแล้วผมว่า ส่วนเลือกถูกไหมแต่การลงในแต่ละเขตว่าจะเอานโยบายลงไปที่เขตอย่างไรอันนี้ต้องฟังสกก็เหมือนกันแล้วผมว่าคุยกันนะครับไม่ได้มีอะไรแล้วก็นโยบายบางอันที่เราเห็นว่าดีจากพรรคอื่นเรามาเพิ่มก็คุยกับทางสกก็ด้วย ผมว่ามิติคือทำงานร่วมกันครับ
ครับนะฮะก็เราคุยกันอยู่เนี่ยนะฮะในเรื่องของว่าอาจารย์ชัชชาตินั้นเอ๊ะทำไมต้องยืนอยู่บนลังทำไมไม่ยืนบนเวทีใช่ไหมฮะเพราะว่าบนลังเนี่ยมันเป็นลักษณะของเอกลักษณ์ของอาจารย์ชัชชาติในขณะที่เรื่องของเวทีนั้นน่ะมัน
ครับ
ไม่พี่ในต่างประเทศเนี่ยเวลาเขาจะทำอะไรเนี่ยแบบสำหรับคนทั่วไปเขาอยากจะพูดอย่างในไฮปาร์คในอะไรตอนผมอยู่ลอนดอนเนี่ยผมก็จะไปดูคนก็จะลากไอ้นี่มาแล้วก็ยืนแล้วก็อยากจะพูดอะไรก็พูด
ก็จัดมาให้มันดู อืม อืม ครับ
ก็คือเป็นการไฮปาร์ค
ประเด็นคือผมคิดว่าต้องการใกล้ชิดอ่ะ
ไปที่สวนปบตั้งกล่องยืนแล้วก็พูด
อ่า
และต้องการที่จะผมคิดว่ามันใกล้ชิดและให้มีความรู้สึกว่าเราเท่ากันมากหน่อย
ใช่ใช่ อืม
เราแค่เป็นคนหนึ่งซึ่งขอยืนขึ้นมาเพื่อจะได้พูดกับคนทุกคน
อืม
แต่เราไม่ได้ยืนอยู่บนเวทีที่มันห่างไกลกว่าพวกคุณมากจนเกินไป
อืม
นึกว่าเอาไว้เตรียมโดดเวทีมันสูงไป แต่จะต้องฝึกด้วยการโดดทุกครั้งใช่
แต่อาจารย์กระโดดเมื่อวานได้ดูไหม โดดอยู่เมื่อวานก็โดดอยู่บนเวทีโอ้ยระดับเวทีนี่โดดสบายดูแล้วนะครับแข็งแรงอ่ะ
นะ
คือผมคิดว่าคำพูดที่ว่านี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะแต่นี่คือคำสั่งประชาชนเนี่ย
อืม
อันเนี้ย มีความหมายมากนะฮะ
อืม
อืม
เวลาที่คุณรัฐประหารและคุณอ้างคำสั่งประชาชนเนี่ยมันไม่ใช่มันผิดฝาผิดตัวแต่อันเนี้ยมันคือมาจากการเลือกตั้ง
อืม
และคะแนนแบบเนี้ยมันคือคำสั่งประชาชน
มันมีความชอบธรรมเยอะ
อืม
เยอะกว่าเยอะ
ครับ ครับอ่ะนะฮะเมื่อวานนี้ที่เรากำลังคุยกันก็คือว่ามีคุณสุชวีโทรมาหาอาจารย์ชัชชาตินะครับอีกท่านหนึ่งคือคุณวิโรจน์นะฮะก็โทรหาอาจารย์ชัชชาติเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้
นะ คุณวิโรจน์นี่โทรตอนนี้นี่เลยตอนที่ออกมาแถลงใช่ไหมก็โทรคุยกันเลย
เรากำลังอยู่ในสาย ฮะ ครับตอนนี้เรากำลังอยู่ในสายนะครับกับคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรนะฮะ
อาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณวิโรจน์ครับ
สวัสดีครับวิโรจน์ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์วิโรจน์ครับสวัสดีครับพี่ชูวัฒน์ครับสวัสดีทุกท่านครับแล้วก็มีคุณเอกด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ใช่ครับใช่ครับสวัสดีครับคุณวิโรจน์ครับ
ใช่ฮะ โอ้โหเป็นไง
ผมแสดงความยินดีกับวิโรจน์ได้ไหม
เรื่องอะไรครับ
อันนี้ถือว่าเป็นการแสดงความยินดีผมรู้สึกว่ามันเป็นชัยชนะแบบหนึ่งอะคุณวิโรจน์คิดอย่างนั้นไหมฮะ
มันก็แต่ว่าผมเรื่องอย่างนี้นะผมพูดจากใจจริงนะมันคือการเลือกตั้งผู้ว่าครั้งแรกในรอบ9 ปีเนาะ
ครับ
อืม
อย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่าประชาชนควรจะเห็นภาพของการยอมรับการตัดสินของประชาชนเนาะถูกไหมครับ
ครับ
ใช่ไหม
อืม
แล้วว่าตอนนั้นเนี่ยทีนี้ผมว่าดูคะแนนนะครับผมก็เห็นละว่าโอ้ขาดแน่นอนนะครับก็โทรไปแสดงความยินดีกับอาจารย์ชัชชาติอย่างตรงไปตรงมาดีกว่านะครับ
อืม แต่สำหรับอาจารย์วิโรจน์เองเนี่ยคิดว่ามันเกินความคาดหมายหรือว่าน้อยกว่าความคาดหมายอะไรยังไงไหมครับคะแนนที่มาที่ท่านตัวอาจารย์เองเนี่ย
เชื่อไหมอาจารย์วิโรจน์ผมอะไม่กล้าคาดอะไรเลยครับเพราะว่า
อืม
คือไอ้สถิติเก่าๆอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นเมื่อ9 ปีก่อนจริงไหมครับและในยุคปัจจุบันเนี่ยเราคาดการณ์อะไรไม่ได้เพียงแต่เราก็บอกกับตัวเองว่าผลการเลือกตั้งอย่างไรเราก็ต้องเคารพแล้วก็น้อมรับมันเท่านั้นเองครับ
อืม
แต่พอเราดูใช่ไหมแรกๆเนี่ยตอนผมติดสัมภาษณ์อยู่เนี่ย ผมไม่เห็นคะแนนเลยครับแต่พอเรากลับไปที่วอลลุ่มใช่ไหมโอ้โหเราเห็นคะแนนละผมคิดเลยว่าโอ้ขาดแล้วอย่างนี้นะก็ต้องไปแสดงความยินดีกับอาจารย์ชัชชาติละนะครับ
อืม
ครับ
นะฮะ
แต่ว่าคือคุณวิโรจน์อาจจะปักธงผู้ว่ากทมไม่ได้แต่ว่าผมว่า สถานะของพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาแล้วในกทมอันเนี้ยคุณวิโรจน์
อืมโดยเฉพาะผลสกเนี่ยนะ
คิดว่าตรงนี้มันมีความประเมินที่แตกต่างไปกว่าเดิมไหมฮะกับการเลือกตั้งทั่วไปคราวที่แล้ว
ผมมีความสุขตรงนี้ครับพี่ชูวัฒน์อาจารย์วิโรจน์คือแต่เดิมเนี่ยคนกรุงเทพอ่ะ ผมอย่างนี้ครับหลายคนและจำนวนไม่น้อยแหละไม่รู้ว่าสกเนี่ยมีบทบาทสำคัญอะไรถูกไหมครับแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ผมทำสำเร็จแล้วก็คือว่าประชาชนเริ่มทราบแล้วว่าสกเนี่ยมีหน้าที่ในการอนุมัติงบประมาณมหาศาลเชียวนะแล้วก็ไอ้ข้อบัญญัติที่มันเป็นอุปสรรคในการที่เราบ่นกันไปบ่นกันมาเวลาติดต่อ
อืม
หน่วยงานราชการในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็มาจากสกนี่แหละนะครับแล้วถ้าเกิดเราต้องการที่จะแก้กติกาหรือว่าจัดงบประมาณใหม่ให้มีความ
ครับ
เกิดประโยชน์กับประชาชนเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องใช้กลไกของสภากรุงเทพมหานครซึ่งไอ้เรื่องนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่า
อืม
ประสบความสำเร็จไม่มากก็น้อยนะครับครับผม
นะฮะอาจารย์วิโรจน์จะขับเคลื่อนเรื่องอะไรต่อฮะสำหรับสกที่เข้าไปเกือบ14เขตเนี่ยคิดว่าอะไรจะเป็นประเด็นของทางก้าวไกลที่จะผลักดันต่อไปสำหรับกรุงเทพมหานครนะฮะ
ผมคิดว่าเบื้องต้นก่อนเราเบสิกที่สุดนะครับคือทำให้การประชุมสภากรุงเทพมหานครมีความโปร่งใสเปิดเผยให้ประชาชนตรวจสอบได้ว่าประชุมกันเรื่องอะไรนะครับให้คล้ายคลึงกับสภาผู้แทนราษฎรโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณเนี่ยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขทบทวนข้อบัญญัติต่างๆเอาอย่างง่ายๆนะครับผมคิดว่าคณะกรรมการ
อืม อืม
12 ชุดซึ่งคล้ายๆคณะกรรมาธิการเนี่ยก็ควรต้องถูกทบทวนผ่านการแก้ไข
อืม
ข้อบัญญัติเกี่ยวกับการประชุมสภากรุงเทพมหานครละไอ้คณะกรรมการไหนควรจะปรับเป็นอย่างไรอย่างน้อยๆมันควรต้องมีคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแล้วก็ทบทวนแก้ไขกฎหมายที่เป็นอุปสรรคในการให้บริการประชาชน นะครับว่าไอ้ตรงเนี้ยน่าจะเป็นประโยชน์มากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของการจัดงบประมาณ
อืม
ที่เกี่ยวข้องกับสำนักระบายน้ำนะครับแล้วก็ ในเรื่องของการกระจายงบประมาณออกมาซึ่งเพื่อให้ชุมชนต่างๆแล้วก็ประชาชนที่อยู่นอกชุมชนมีส่วนร่วมกับงบประมาณตรงนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่สกของก้าวไกลทำได้นะครับ
นะฮะ
ครับ
ครับก็คือภารกิจประจำของกทมเนี่ยก้าวไกลจะเข้าไปทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทีนี้ในส่วนนโยบายที่พรรคต่างๆเขาประกาศในเกี่ยวกับสกเนี่ยมีอะไรที่จะขัดแย้งกับนโยบายของสกก้าวไกลไหมฮะเช่นไอ้เรื่องโรงพยาบาล50จังหวัดไอ้50เขตหรือว่าของ
อืม
200,000 บาทชุมชนเงี้ยของเพื่อไทยเงี้ยฮะ
เรื่องสวัสดิการเนี่ย
ไปกันได้ไหมฮะกับก้าวไกล
ผมคิดว่าการกระจายงบประมาณไปที่ชุมชนเนี่ยอันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันไปกันได้อยู่แล้วแล้วของก้าวไกลเราชุมชนละ 500,000 ถึง 1 ล้านบาทอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นของพรรคเพื่อไทยที่ 200,000 บาทเนี่ยมันน้อยกว่าของก้าวไกลอยู่แล้วผมคิดว่าเรื่องนี้คุยกันได้อยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องของโรงพยาบาลอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็ต้องดูเรื่องงบประมาณถูกไหมครับว่างบประมาณมันสามารถจัดสรรได้ไหมแต่ผมคิดว่าเบื้องต้นของเราก้าวไกลคือการหารือกับสปสช.เพื่อทำให้
อืม
คลินิกชุมชนอบอุ่นที่ทำให้คนกรุงเทพสามารถใช้บัตรทองได้อย่างมีคุณภาพเนี่ยมันต้องเพิ่มกว่านี้ซึ่งตรงนี้มันไม่ต้องใช้งบประมาณเพียงแต่ว่าต้องผลักดันให้ทางผู้ว่าเนี่ยนะครับทางผู้ว่าชัชชาติเนี่ยหารือกับสปสช.นะครับซึ่งอาจจะรวมถึงการเบิกจ่ายต่างๆ ในโรงพยาบาลต่างๆที่อยู่ในกรุงเทพมหานครด้วยซึ่งเนี่ยจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการส่งตัวผู้ป่วยแล้วก็การหาเตียงนะครับ
ครับผมและ
คือผมคิดว่าเรื่องนี้ก็ให้ผมก็จะว่าผมว่าอาจารย์ชัชชาติในฐานะผู้ว่าคงไม่ได้ขัดอะไรอยู่นะครับเพราะเมื่อวานก็คุยกันอาจารย์แกก็บอกว่าถ้าเป็นประโยชน์ของประชาชนก็ยินดีที่จะหารือกันในหลักการอยู่แล้วครับ
นะฮะแล้วตัวอาจารย์วิโรจน์เองครับผมอนาคตไปยังไงต่อฮะจะกลับไปเล่นการเมืองในระดับภาพใหญ่หรือจะเกาะติดเรื่องท้องถิ่นละ
คือเบื้องต้นก็คงได้รับมอบหมายให้ ช่วยดูงานในกรุงเทพมหานครนะครับในเบื้องต้นก่อนครับแล้วก็อย่างไรก็ตามบทบาทในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงในสังคมนะครับเพื่อลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยนะครับแล้วก็ ทำให้คนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยที่มีเลือดมีเนื้อเนี่ยได้ถูกพูดถึงได้ถูก เอาใจใส่ในสังคมเนี่ยผมก็ยังคงทำงานในตรงนี้ต่อเพราะว่าความเหลื่อมล้ำมันหนักจริงๆครับ
อืม
ครับเมื่อสักครู่ทางรายการเราคุยกับอาจารย์ชัชชาติมานะครับอาจารย์บอกว่าวันนี้เนี่ยจะไม่มีช่วงฮันนีมูนจะลงทำงานต่อเลยแล้ววันนี้จะไปลงพื้นที่คลองลาดพร้าวซึ่งคลองลาดพร้าวมันน่าจะมีเขต จตุจักรกับเขตลาดพร้าวที่เป็นสกก้าวไกลได้รับชัยชนะเนี่ยนะฮะเลยจะเรียนถามว่าคุณวิโรจน์จะลงพื้นที่ไปด้วยไหมฮะหรือจะมีแต่สก
นี่ฮะไปเนี่ยฮะนี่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 ผมกำลังขับรถอยู่ระหว่างเดินทางไปหาอาจารย์ชัชชาติครับ
อ๋อครับ
อืม
เนี่ยอยู่ระหว่างเดินทางเลยฮะอยู่ระหว่างเดินทาง
ครับ
โอ้โห
ก็เดี๋ยวจะไปชี้ด้วยครับว่าอยากเลยเล่าให้อาจารย์ฟังว่ามันมีปัญหาเรื่องขยะริมคลองเนี่ย
เออ
ที่โอเคแหละบางครั้งเราก็เป็นปัญหาจากประชาชนจริงแต่ปัญหาหลายอย่างมันเกิดขึ้นจากจุดทิ้งขยะที่มันไม่ได้รับการปรับปรุงเลย
ใช่
แล้วพอฝนตกลมพัดปุ๊บขยะเนี่ยมันก็ถูกธรรมชาติเนี่ยก็คือลมฝนเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
พัดลงไปในคลองแล้วเราก็คือการโทษประชาชนส่วนหนึ่งมันเป็นจริงนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่แก้ปัญหาในเชิงระบบในการจุดทิ้งขยะ
ใช่ อืม
มัน
อาจารย์
คือมันจะแก้ปัญหาขยะ
วิโรจน์พูดถึงเรือที่เก็บขยะของภาครัฐด้วยจริงๆก็น้อย
ในคูคลองในภาคใหญ่ไม่ได้
ครับ
นะฮะออกไปทำการ
ครับ
ครับ
เก็บกวาด
คุณวิโรจน์คิดว่าคะแนนที่ถล่มทลายที่คุณชัชชาติได้เนี่ยควรจะใช้ประโยชน์อะไรจากคะแนนความอะไรโอกาสของการถล่มทลายนี้อย่างไรไหมฮะ
นะฮะน้อย
ผมคิดว่า ก็ถือว่ากรุงเทพเนี่ยให้ฉันทามติกับอาจารย์ชัชชาตินะครับแต่อย่างนี้จะต้องให้ความเป็นธรรมนะคืออย่างนี้ฮะคือพูดอย่างนี้คือเดี๋ยวบางคนหาว่าผมมาปกป้องอาจารย์ชัชชาติแต่ผมแบบ to be fair จริงๆนะคือกรุงเทพมันมีปัญหาหมักหมมมานานมากๆนะครับมีความยุติธรรมเกิดขึ้นโหผมว่ามันเป็น10 ปีอะนะครับผมคิดว่าต้องให้เวลาอาจารย์ชัชชาติกับสกที่มาจากการเลือกตั้งที่มาจากทุกกลุ่มทุกพรรคก่อนนะครับการวิพากษ์วิจารณ์ทำได้อยู่นะแต่เบื้องต้นต้องให้เวลาก่อนนะครับผมว่าเราต้องให้เวลาจริงๆแล้วการวิพากษ์วิจารณ์ผมเชื่อว่า คนที่มาจากการเลือกตั้งทั้งผู้ว่าและก็สกเนี่ยก็พร้อมรับคำวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็พร้อมปรับอยู่แล้วนะครับไอ้เนี้ยแต่ว่าเราอาจจะใจร้อนนิดนึงผมว่าหลายคนก็ใจร้อนแต่คิดว่าต้องให้เวลาก่อนนะครับ
ครับแต่เรียกว่าทั้งอาจารย์ชัชชาติทั้งคุณวิโรจน์ ไม่มีฮันนีมูนนะหลังเสร็จเลือกตั้งนี่หาเสียงนี่
ทำงานต่อเลย
ทำงานเลยลุยเลย
ลงพื้นที่ทำงานต่อเลย
ฮะ
อืม
ก็
การเลือกตั้งเมื่อวานเนี่ยผลโดยรวมเนี่ย คุณวิโรจน์คิดว่ามันจะนำอะไรใหม่ๆมาสู่ประเทศไทยหรือสังคมไทยประชาธิปไตยไทยไหมฮะ
อืม อืม
โอ้ใหม่แน่นอน คือของเดิมมันแย่จนถึงจุดต่ำสุดแล้วอาจารย์วิโรจน์พี่สุวัฒน์
ครับ
มันจุดต่ำสุดแล้วครับคือ คือคำถามนี้ผมแบบ คือจริงๆมันต้องมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นแน่ๆอยู่แล้วนะครับ คือมัน โอ้มันอัดอั้นนะ
ฮะ
พี่สุวัฒน์เนาะ อย่างนั้นแน่นอนนะครับคงมีอะไรอย่างน้อยอ่ะการจัดสรรงบประมาณผมว่าไอ้แบบที่เอาเงินเป็นพันล้านมาทุ่มกับคลองคลองเดียวสวนสวนเดียวอย่างเงี้ย
อืม
นะครับ ผมว่ามันจะไม่มีอีกแล้วแหละในยุคของ อาจารย์ชัชชาติหรือในยุคที่ผู้ว่ามาจากการเลือกตั้งหรือสกมาจากการเลือกตั้งผมว่าไม่มีสกคนไหนยอมหรอกครับ
อืม
ครับคุณวิโรจน์ฮะมาทีมงานเนี่ยเขามีคำถามหนึ่งมาฝากถามคุณอาจารย์คุณวิโรจน์นะครับ
นะฮะโอ้
คือเมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านคุณวิโรจน์เองก็ใส่เสื้อลิเวอร์พูลไปเลือกตั้ง
ครับว่า
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ผลเนี่ยถึงแม้ว่าคุณวิโรจน์จะแพ้แต่ว่าคุณวิโรจน์เนี่ยนะฮะก็ได้สกมาถึง15ที่นั่งในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งคุณวิโรจน์เนี่ยในแฟนลิเวอร์พูลก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายเขาเลยฝากถามว่าคุณวิโรจน์ มีความรู้สึกยังไงบ้างที่
โอ้โห
ผู้ลิเวอร์พูลแพ้
เนี่ยนั่งกันเต็มเลยในลิเวอร์พูล
เด็กลิเวอร์พูลแถวนี้เขาอยากฟังความเห็นจากคุณวิโรจน์ครับ
เนี่ยดูใส่เสื้อเนี่ย
โอ้ใจมันเจ็บมากเลยครับเจ็บมากเลยคืออย่างนี้จะหลอกแล้วผมทีมผมตอนนั้นผมไม่ได้ดูสกอร์ของเอติฮัดครับ
ครับ
พอผมเห็นสกอร์นำที่แอนฟิลด์ 2-1 ผมดีใจมากเพราะผมภาพหลอนผมยังคิดว่าเอติฮัดเนี่ยวิลล่ายังนำแมนซีอยู่ 2-0 ไงแต่พอผมกลับมาดูปุ๊บเอ้า5
ครับ
นาทีแมนซียิง3 ลูกโอ้ทีม นี่มันทีมแบบอเวนเจอร์ชัดๆอ่ะก็ต้องยอมรับก็ต้องยอมแพ้จริงๆว่าเขาเก่งจริงนะครับ
ครับก็เอาแรงอัดอั้นตรงนั้นมาลงพื้นที่ในวันนี้ต่อเพื่อทำกรุงเทพให้ดีขึ้นนะฮะ
ดูดิแล้ว บางทีแล้วผมก็ถอนหายใจเฮือกแล้วก็บอกว่าแล้วเราจะชนะทำไมใช่ไหมฮะ แต่กีฬาก็เป็นแบบนี้แหละครับกีฬามันก็เป็นแบบนี้แหละ
ไม่เป็นไรครับ
คือความสนุกมันอยู่ที่การได้ลุ้นเนาะใช่ไหม
ครับ ครับผมเชียร์อาร์เซนอลเหมือนกันฮะชนะเหมือนกันฮะแต่ไม่ได้ที่4ฮะ
เอ้า
ครับ
อ๋อเจ็บเหมือนกันใช่ไหมเจ็บ
เจ็บ เหมือนกันครับ
เจ็บเหมือนกัน
ครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณวิโรจน์ครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ
ขอบคุณนะครับอาจารย์ครับให้กำลังใจครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดี
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ
แม่นี่สปิริตดีมากเลย
โอ้ สวัสดีเลยคุยออกรถออกชาติ
นะฮะ นะ สนุกสนุกอย่างเงี้ยสนุกแล้วก็ ไม่สูญเปล่านะถ้าสามารถที่จะช่วยกันทำงานได้
ดีใจที่เห็นบรรยากาศแบบนี้
ไม่สูญเปล่าแล้วก็ ตอนแรกผมก็ไม่เห็นด้วยกับวิโรจน์ลงแข่งผู้ว่านะ
อืม
แต่ปรากฏว่าก้าวไกลเขาสร้างปรากฏการณ์อะไรบางอย่างได้แล้วก็ขยับอะไรบางอย่างได้พอสมควร
ทั้งก่อนเลือกตั้งและหลังเลือกตั้งใช่ไหมพี่ชวากำลังจะชี้ตรงนี้
ใช่ใช่ทำได้ดีทีเดียว
นะฮะ
นะครับ
นะหลายคนก็รออีกเรื่องหนึ่งข่าวขออนุญาตแทรกนิดนึงนะฮะปฏิกิริยาของนายกรัฐมนตรี
ครับ
นะฮะเสียดายไม่ใช่ท่านนายกพูดเองนะ
ครับเป็น
เป็นคุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกรัฐบาลนะฮะ
โฆษก ครับ
ก็ออกมาบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรีแสดงความยินดีกับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ที่รับความไว้วางใจจาก พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ยืนยันรัฐบาลพร้อมทำงานร่วมกับคุณชัชชาติและทีมงานเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาอะไรที่เป็นผลดีมีประโยชน์ต่อชาวกรุงเทพมหานครรัฐบาลก็ พร้อมสนับสนุนนะฮะ
นะครับพลเอกประวิตรเองเนี่ยได้ให้ข้อมูลเหมือนกันนะครับบอกว่า
โทษนะ
ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณชัชชาติที่ได้คะแนนเรียกว่ามากมายที่สุดในฐานะรัฐบาลก็ขอร่วมความแสดงความยินดีและพร้อมสนับสนุนการทำงานของชัชชาติซึ่งตนเคยบอกแล้วว่าใครได้เป็นแล้วก็สนับสนุนการทำงานมาโดยตลอดนะครับ
นะฮะแต่ผมแค่แบบไม่ค่อย happy กับโทนท่านนายกนิดหนึ่ง อารมณ์แบบแกยังให้สัมภาษณ์อะไรต่างๆว่างบประมาณก็ต้องมาจากผม อะไรแบบนั้น
อ๋อเหรอ อันนี้ท่านหรือโฆษก
ก็ ก่อนหน้านั้นก็มีการให้สัมภาษณ์ในลักษณะแบบนี้ไปแล้วทีหนึ่งถูกไหม
อ๋อก่อนหน้านั้นใช่ไหม โอเค ครับ
วันนี้ผ่านโฆษกมาก็จะบอกรัฐบาลก็มีงบประมาณมีโครงการพร้อมที่จะช่วยทำอะไรต่อมีอะไรต่างๆนะ
ครับ ครับ นักข่าวถามต่อพลเอกประวิตรนะฮะว่า ผลคะแนนจะส่อให้เห็นถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าได้ไหมนะฮะพลเอกประวิตรบอกว่าอันนี้ยังไม่สรุปขอประเมินก่อนเมื่อถามย้ำว่าเหนือความคาดหมายหรือไม่พลเอกประวิตรบอกว่าอันนี้เห็นอยู่แล้วว่าประชาชนให้การสนับสนุนคุณชัชชาติ
นะ
ส่วนจะถือว่าเป็นแลนด์สไลด์ตามที่พรรคเพื่อไทยพูดหรือไม่ตนไม่ทราบต้องประเมินดูอีกทีหนึ่ง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพรรคเพื่อไทยแม่
ก็ทุกอย่างประเมินก่อนประเมิน
นะแต่
คือ
จะยอมรับหรือไม่ก็ตามถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ของพรรคพลังประชารัฐอย่างนี้ไม่ได้
แต่บิ๊กป้อมเขายอมรับนะถ้าเป็นบิ๊กตู่ที่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะยอมรับหรือเปล่า
นะ จะไม่ยอมรับ นะแต่นี่ผมว่าโอ้โหผิดคาดอะพี่สสอันดับหนึ่งอะ
เดี๋ยวผมขอเพิ่มอีกท่านหนึ่งได้ไหมฮะ
ใช่ไหม ได้ฮะได้ครับ
คุณ หมอวรงค์
โอ้เมื่อคืนจัดไปแล้วฮะ
อ๋อคุณอ๋อจัดไปแล้วฮะคุณหมอวรงค์โพสต์ Facebook นะฮะบอกว่า ต้องลงโทษ3ปอนะรอบนี้ เราควรตำหนิ3ปอที่ประชาชนอุตส่าห์ให้โอกาสแต่พวกท่านทำหน้าที่แม้ท่านมาจากการรัฐประหารประชาชนเขาให้โอกาสแทนที่ท่านจะทำหน้าที่ในโอกาสที่ประชาชนมอบให้แต่ท่านกลับไปเกรงอกเกรงใจกันปล่อยให้มีการทุจริตคอร์รัปชันปล่อยให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญอ้าวนี่ไปเรื่องนั้นนะไม่กล้าตัดสินใจไม่ยอมปฏิรูปประเทศเหิมเกริมในอำนาจพวกเราเตือนแล้วยื่นหนังสือแล้วกลับไม่สนใจ
นะฮะก็เอาเข้าเรื่องตัวนี้
ครับก็ยิ่ง ก็มีบางส่วนถูก
แล้วท้าย ขอแสดงความยินดีคุณชัชชาติ
มีบางส่วนถูกแต่ว่าสำหรับหมอวรงค์คือว่ามันต้อง
ครับ
hard อะไรนะ
ต้อง hardcore ต้องสุดเลยอีกฝั่ง
hardcore กว่านี้
ไม่
หนึ่งเลย
ต้องแรงกว่านี้เร็วกว่านี้ที่ผ่านมาอะไรอย่างนี้
สุดท้ายต้องกลับมาเหมือนเดิมแต่สุดท้ายคุณก็ยังสนับสนุน3ปออยู่ใช่ไหมให้อยู่ในอำนาจต้องการให้รัฐธรรมนูญกลับไปสู่ความเป็นเผด็จการมากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหม
คือของหมอวรงค์จะเป็นอีกมุมหนึ่งเลยนะ
ก็ในเมื่อประชาชนเขาออกมาแล้วเขาต้องการชี้ให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงและมันจะไปในทิศทางที่เป็นไปตามเป้าประสงค์ของประชาชนน่ะ
แต่จริง
ครับ
คุณหมอวรงค์ยังมีปัญหาอีกเหรอ
ที่หมอวรงค์บอกว่ายิ่งอยู่นานยิ่งมีปัญหาเนี่ยสำหรับ3ปอ
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็อยู่ไปสิ
ครับ
คราวนี้คุณเหลือศูนย์คราวหน้าคุณก็จะติดลบลงไปอีก
ครับครับ
หนีไม่พ้นหรอกเรื่องแบบนี้แต่ว่าผมคิดว่า บิ๊กป้อมเนี่ยดูเหมือนจะยอมรับสภาพอยู่เหมือนกันแล้วก็ดูว่าบิ๊กป้อมเนี่ยจะรู้ตัว
ครับ
ถ้าฟังจากเสียงที่
ทางจาก
บิ๊กป้อมพูดนะเรา
แต่ต้อง
ทำนอง
ยังไม่เห็นบิ๊กตู่พูดเท่าไหร่ระดับที่สกได้แค่2เขตเนี่ยคือหนองจอกกับดินแดงเนี่ยผมคิดว่ามันต้องทบทวนแล้วพลังประชารัฐคราวหน้าเสียรางวัลเยอะ
และหนองจอกกับดินแดนอะไรต่างๆมันก็เท่าที่ดูเนี่ยอาจารย์พิษเมื่อวานหรือข้อมูลที่ดูก็คือเป็นกลุ่มคนที่ย้ายมาจากพรรคอื่นแหละ
ครับ
นะฮะซึ่งเข้ามาอยู่ในพลังประชารัฐในรอบการเลือกตั้งที่ผ่านมาประมาณนี้นะฮะแต่พลังประชารัฐยังไงก็เหนื่อยรอบนี้
อืมอืม
อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าตั้งแต่แก๊งกบปสหายไปไม่ว่าจะเป็นคุณตันใช่ไหมคุณ
อืม
ชื่ออะไรนะพี่ชายคุณบรูคอ่ะ
ณัฐพล
ณัฐพงศ์
คุณณัฐพลใช่ไหมแม้กระทั่งคุณสกลทีเอง
สกลทีพุทธิพงศ์
ครับ
นะมันทำให้เห็นเลยว่าการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยนะฮะของสสที่อยู่ในพรรคพลังประชารัฐกรุงเทพมหานครที่อ่อนลงไปเยอะ
ครับ
และสุดท้ายก็ได้ผู้อำนวยการซึ่งมาจากพรรคประชาธิปัตย์แต่ก็ไม่ใช่เป็นสสกรุงเทพเดิม
อืม
ผมคิดว่าตรงนี้มันก็จะชี้ให้เป็นบทเรียนพอสมควรแล้วมันสะท้อนกลับไปตรงๆว่าสำหรับรัฐบาลแล้วเนี่ยยัง ทำงานไม่ตรงเป้าและผมคิดว่าไม่ฟังความต้องการของประชาชนเอาละสำหรับคุณหมอวรงค์ก็อยากให้
อืม
hardcore กว่านี้อย่าไปเกรงอกเกรงใจอะไรมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่สำหรับประชาชนโดยส่วนใหญ่เขากำลังส่งเสียงว่าไอ้สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่มันมีปัญหา
ครับ
เอาแค่ว่าสิ่งที่คุณสัญญาในตอนเลือกตั้งคราวที่แล้วคุณยังทำไม่ได้สักอย่างเดียว
อืม ครับ
เขาก็ส่งสัญญาณเตือน
เตือนมาตรงนี้นะครับคุณอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยนะครับออกมาวิเคราะห์ที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมไปสั้นๆตรงนี้นิดหนึ่งอาจารย์สมชัยเนี่ยออกมาวิเคราะห์เป็นพลังเสียงสองขั้วการเมือง ซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆเราก็มองทุกคนมองออกเหมือนกันแต่อาจารย์มาสรุปสั้นๆก็คือว่าอาจารย์ชัชชาติบวกอาจารย์บวกคุณวิโรจน์บวกคุณสิทธาเนี่ยจะได้อยู่ทั้งหมด 1,713,786 คะแนนอันนี้คือฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งหรืออีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยคือคุณสุชัชวีคุณสกลทีคุณอัศวินและคุณลสนา อันนี้คืออีกกลุ่มหนึ่งอันนี้จะอยู่ที่ 778,787 คะแนนนั่นหมายความว่าไงฮะ
ห่างกันล้านหนึ่งอ่ะ
หมายความว่ามันห่างกันเนี่ยร่วมๆ 900,000 กว่า ก็คือเกือบล้านเนี่ยที่อาจารย์วิโรจน์พูดไอ้คะแนน 900,000 กว่าตรงนี้เนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นว่า ขั้วการเมืองเนี่ยประชาชนณเวลานี้ <coughs> เขามีความเห็นไปทิศทางใด
แล
ซึ่งนั่น้
วทิศทางใดที่ว่าเนี่ยถามว่าเป็น ความคิดเห็นในเชิงปฏิปักษ์ทางจุดยืนทางการเมืองขั้วขนาดนั้นนะผมว่าไม่นะ
ครับ
ผมว่าไม่ได้ไปถึงขนาดนั้น
อืม
แต่ประชาชนเริ่มเห็นว่าเห็นเข้าใจว่าไอ้กลไกของการเลือกตั้งโดยเฉพาะในการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครเนี่ยมันเป็นเรื่องการหนึ่งส่งสัญญาณก็ส่วนหนึ่งแต่สองเขาเริ่มรู้แล้วว่ามันเป็นเรื่องเอาคนที่มีประสิทธิภาพมาทำงานให้
อืม
มันไม่ใช่เรื่องการเอาเป็นเอาตายในเชิงอุดมการณ์ซึ่งเอาเข้าจริงแล้ว8 ปีคุณได้อะไรกลับมา
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
อย่างพอหลายคนที่ผมรู้จักเนี่ยคนในครอบครัวเนี่ยไปลงเนี่ยด้วยเหตุผลง่ายๆเลยเขาบอกเขาเบื่อแล้วอะ วาทกรรมประเภทแบบไอ้นั่นเลวอย่างนั้นไอ้นี่มันดีอย่างนี้เฮ้ยแต่ทำไมคนดีมันมาแล้วมันไม่ดีอ่ะ
เบื่อการเมืองปัจจุบัน ครับ
ใช่ไหม
ครับพี่ชูมี
เมื่อก่อนเขาบอกว่าไม่มีคอร์รัปชันเนี่ยถนนก็จะปูด้วยทองอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันมีแต่น้ำท่วมอ่ะ
จะเม้นอะไร คือเรื่องน้ำท่วมเนี่ยนะมันบนเวทีดีเบตช่อง3ถ้าพี่ชูวัฒน์อาจารย์วิโรจน์ดูเนี่ยวันนั้นอาจารย์ชัชชาติเนี่ยวิเคราะห์เอาไว้ตั้งแต่เดือนเมษายนพูดไว้ว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดมาจากไอ้เส้นเลือดฝอยคือไอ้ท่อน้ำเล็กขนาดเล็กในขณะที่บางท่านตอนนั้นไปพูดเรื่องอื่นๆเรื่องเมกะโปรเจกต์ต่างๆแล้วพอวันเวลาผ่านไปประมาณ2อาทิตย์ที่ผ่านมา
Water Bank อุโมงค์ยักษ์อะไรเงี้ย ทุกคนเปลี่ยนหมด
น้ำท่วมลาดพร้าวเท่านั้นทุกคนเห็นหมดว่าปัญหามันเกิดมาจากไอ้เส้นเลือดฝอยคือไอ้ท่อน้ำเล็กต่างๆที่มันลำเลียงไปไม่ถึงอุโมงค์ยักษ์เนี่ย
ใช่ นั่นแหละ
ผมเชื่อว่าไอ้อันนี้มาสะท้อนภาพได้ดีว่าคนที่ลงพื้นที่ตลอดอย่างอาจารย์ชาติเขาเลยเห็นปัญหาตรงนี้ชัด
คือถ้าว่ากันเรื่องการบริหารเนี่ยผมคิดว่า คุณชัชชาติเนี่ย จินตนาการและเห็นภาพถึงปัญหาข้างหน้าไปไกลแล้ว
อืม
ครับ
ว่าจะแก้ปัญหาอะไรยังไงแต่ว่าเวลาลงมือทำจริงๆเนี่ย จะฝ่าระเบียบราชการที่มันมีเงื่อนไขให้คุณต้องทำตามระเบียบราชการได้ยังไง
เดี๋ยวนะพี่
คุณชัชชาติเนี่ยแข็งแรงมากเรื่องเครือข่าย
อืม
และสามารถ เสก
อืม
คนที่จะเข้าไปทำงานแก้ปัญหาได้แต่ปัญหาคือคุณจะฝ่าระเบียบได้ยังไงเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งเพราะว่าคุณ
อืม ครับ
พี่
อย่าลืมว่า
ลอกท่อเป็นปัญหาระเบียบเหรอ
ยิ่งลักษณ์ไปเนี่ยไปเพราะระเบียบ
อืม
เดี๋ยวนะพี่
ถวิลเปลี่ยนสีแต่งตั้งคนย้ายคนข้าราชการคนไปหมดเลยคุณยิ่งลักษณ์ขนาดเป็นระดับนายกรัฐมนตรีที่ได้เสียงข้างมากก็ไป
อืม อืม
พี่ชูวัฒน์กำลังเตือนว่าให้ระวังหลังไว้ดี
อืม
แน่นอนฮะนี่เป็นงานที่ไม่ได้เป็นงานที่หมู
อืม
ผมคืองานคนพิการที่คุณชัชชาติพูดเนี่ยโอ้โหแบบมันถึงกึ่นมาก
อืม
เป็นงานภาคประชาสังคมที่แบบแก้ปัญหาได้เลยผมเชื่อมั่นเลยแต่ปัญหาคือคุณจะฝ่าระเบียบได้ยังไงเนี่ยเป็น
ไอ้ระเบียบราชการที่มันติดอยู่เนี่ยแหละ
ใช่เพราะคุณยังไม่มีงบถ้าเกิดคุณไม่ผ่านระเบียบ
อ่า
อืม
นี่เป็นเรื่องยากมากแล้วผมคิดว่าอันนี้มันต้องอาศัย นักกฎหมายแต่เมื่อคุณมีนักกฎหมายเข้าไปคุณก็จะยิ่งพัวพันลุงลัง
อืม
และจะกล้าที่จะทำอะไรได้ ไม่ทันใจไม่ตรงไม่ทันความคาดหวังของคนนี่เป็นความท้าทายสำหรับคุณชัชชาติ
อืม ใช่อาจารย์พี่ชูวัฒน์พูดได้ประเด็นได้ดีครับเพราะว่าที่ผ่านมาผมเคยไปสัมภาษณ์อดีตผู้ว่ากทมหลายต่อหลายท่าน
อืม
บอกโปรเจกต์ดีๆเยอะมากแต่พอไปถึงปุ๊บมันติดเรื่องระเบียบเรื่องระบบราชการแล้วมันไม่สามารถที่จะนำโปรเจกต์ที่ตั้งไว้เนี่ยออกมาได้
อืม ไม่ และส่วนหนึ่งปัญหามันเรื่องใหญ่คืออะไรรู้ไหมคุณไม่เคยไปแก้กฎระเบียบและมีการพูดถึงเรื่องอำนาจของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอย่างจริงจังสักทีไง
อืม
โทษนะนายอบจเผลออำนาจมากกว่าผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพอีกถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัว
มากกว่าผู้ว่าก่อน ครับ
เขาเรียกว่ากฎระเบียบกฎบัญญัติต่างๆเนี่ยมันก็ต้องได้รับการพูดถึงแก้ไขนะ
อืม ครับ
ไปพร้อมๆกันอย่างถามเรื่องน้ำท่วมเนี่ยถ้าอาจารย์ชัชชาติผมคิดว่าการพูดถึงตัวเส้นเลือดฝอยนั้นชัดแล้วนั่นคืออยู่ในอำนาจการดูแลของกทม
อืม
100% น่ะ
ฮะ
มันบริหารจัดการได้อันนี้ไม่มีปัญหาใช่ไหมแต่เรื่องอื่นๆเนี่ยเรื่องของการให้ได้มาซึ่งอำนาจที่เพิ่มมากขึ้นแม้อาจารย์ชัชชาติบอกว่า
ครับ
ต้องเป็นโต้โผใหญ่แล้วก็ต้องประสานทำงานกับคนอื่นได้แต่บางเรื่องเนี่ยเหมือนกับมหานครใหญ่ๆในโลกเนี่ยจะทำยังไงให้ตัวผู้ว่าเนี่ยมีอำนาจในการกำกับดูแล
อืม อืม
นะฮะสาธารณูปโภคบางเรื่องซึ่งมันเป็นปัญหาเนี่ยได้อย่างตรงไปตรงมาก็หวังว่านอกจากทำงานเซิร์ฟแล้วเนี่ยมันจะต้องไปพร้อมกับไอการแก้กฎระเบียบอะไรต่างๆเพื่อให้ตัวนโยบายมันถูกผลักออกมาได้ด้วย ไม่ใช่ว่าทุกอย่างไปตันที่กระทรวงมหาดไทยหมด
อืมครับครับพี่อยู่
ก็โจทย์
ประมาณนั้นประมาณนี้นี่คือความยาก
ยากในเรื่องการทำงานนะแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการทำงานกับผู้ว่าของผู้ว่ามากนักมันก็คุยกันเรื่องขั้วการเมืองมันเปลี่ยนไปไหมภูมิทัศน์ทางการเมืองมันเปลี่ยนไปไหมผมว่าเป็นโจทย์ที่จำเป็นที่จะต้องได้รับการอธิบายอะไรได้มากกว่านี้ซึ่งตอนนี้เราดูข้อมูลรอดูข้อมูลดิบจากคะแนนรวมของสกทุกเขต
อืม ครับ สก
อืม
แล้วไปทาบกับการเลือกตั้งเมื่อปี
ครับ
62 ใช่ไหมฮะการเลือกตั้งปี62แต่ว่าสิ่งที่มันปรากฏชัดแล้วคือว่าตอนนี้ไม่สามารถเคลมได้แล้วว่าคะแนนของก้าวไกลหรือคะแนนของอนาคตใหม่เดิมเป็นคะแนนของไทยรักษาชาติ
อืม อื
การปรากฏขึ้นของก้าวไกลเนี่ยมันชัดเจนแล้วว่าเขามีฐานอะไรเท่าไหร่ในกทม
ครับ
อันเนี้ยใช่ไหมฮะคือเราเห็นภูมิทัศน์ตัวเนี้ยที่ชัดขึ้นแต่ว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยยังต้องไปดูใน detail อีกทีนึง
ถูก ครับ ครับ
คือบอกว่ามันชนะด้วยกระแสไม่ได้ละอันนี้เลยแล้วเวลา3
ซึ่ง
ปีเขาทำงาน
เขาลงพื้นที่อย่างหนักใช่
ใช่เขาทำงานแล้วก้าวไกลตั้งปักธงชัดเจนแล้วไม่ใช่ได้มาเพราะฟุกแบบไทยรักษาชาติเมื่อ
ครับ
ตอนอธิบายสมัยนู้น
เมื่อตอน สมัยนู้นแต่ซึ่งเดี๋ยวสกตอนแรกเราจะคุยเบรกนี้ไม่ทันละเดี๋ยวเราไปคุยกันเบรกหน้าสรุปสกเนี่ยมีที่นั่งตกลงเป็นยังไงในแต่ละพรรคในแต่ละกลุ่มนะฮะ
พรรคเพื่อไทยอัปเดตน่าจะเป็น20แล้ว
เดี๋ยว
20
นะฮะ
20ใช่โอเคเดี๋ยวเรามาคุยเบรกหน้าฮะเดี๋ยวเราคุยเบรกหน้าครับพักกันครู่หนึ่งฮะ
ครับ
หอมถึงใจปลอดภัยทุกสัมผัสกับ Voice Aroma Hand Sanitizer สเปรย์แอลกอฮอล์สูตรใหม่ฆ่าเชื้อร้าย มั่นใจได้ทุกการสัมผัส กลิ่นหอมสดชื่นสไตล์อโรมาเหมือนยกห้องสปามาไว้บนมือ ให้คุณได้ refresh mood ตลอดทั้งวัน ขวดสเปรย์ขนาด 60 มิลลิลิตร ออกแรงกดหัวฉีดด้วยความมั่นใจ พร้อมรับสัมผัสละอองสเปรย์ที่นุ่มนวลดุจปุยเมฆและกลิ่นหอมสดชื่นเหมือนห้องสปา ขวดละ 149 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop.voicetv.co.th
Voice Soaps.